เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
10:05 น.โฆษกอนุชาเผยรัฐบาลเร่งช่วยลูกหนี้กลุ่มเปราะบางทั่วประเทศเน้นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการสั่งปิดมาตรการของภาครัฐผ่านมาตรการพักชำระหนี้2เดือน 10:24 น.อรุณีโฆษกเพื่อไทยอัดรัฐบาลทำผิดต่อประชาชนเรียกร้องเปิดชื่อคณะกรรมการตัดสินใจไม่ร่วมโคแวคจี้เร่งจัดตั้งศูนย์พักคอยลดขั้นตอนการเบิกจ่ายยาฟาวิพิราเวียและนำเข้าวัคซีน mRNA 10:32 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับขึ้น50บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ 28,100 บาทขายออกบาทละ 28,200 บาททองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 27,591 บาท20 สตางค์ขายออกบาทละ 28,700 บาท ล่าสุด 10:40 น.อธิบดีกรมเจ้าท่ายกระดับมาตรการคุมโควิด -19 ใน 13 จังหวัดสั่งจำกัดจำนวนผู้โดยสารบนเรือไม่เกิน50% ขณะชั่วโมงเร่งด่วนดูความเหมาะสมมีผล 21 กรกฎาคมนี้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup